สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่าน ชาวลัคนาราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม ปลดชีวิตสู่ความร่ำรวย ตัวตนของชาวลัคนาราศีมิถุนเดือนนี้ เป็นเดือน return นะคะ กลับมาให้มิถุนเดินหน้าต่อ ได้ตำแหน่งราชาโชคซึ่งเป็นตำแหน่งใหญ่ มีทั้งการงานการเงินและผู้ช่วยแถมดาวศุกร์การเงินดีมากๆเลยค่ะการเงิน 2 มิถุนายนดาวประจำตัวเข้าวินาศคือดาวศุกร์สัมพันธ์เรื่องการเงินเป็นราชาโชคมีการตอบรับที่ดีกลับมาจากผู้ที่จะมาอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่หรือขออะไรไว้ก่อนหน้านี้หลังวันที่ 2 มิถุนายนจะได้รับการตอบรับข่าวดีมาถึงหน้าบ้านเลยค่ะขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีมิถุนและชาวราศีมิถุนทุกท่านด้วยนะคะ 15 มิถุนายนดาวอาทิตย์เดินมาทับตัวได้ราชาโชคดาวศุกร์ดาวพฤหัสบดีดาวสามดวงในดวงชะตาเกิดความปังขึ้นเลยค่ะเริ่มพัฒนาต่อยอดได้เงินเข้าปังๆเลยนะคะช่วงโอกาสทองของมิถุนนะคะการงาน 18 มิถุนายนนะคะดาวพุธเดินหน้าทับตัวหลังวันที่ 18 มิถุนาใครทำอะไรเกี่ยวกับเอกสารสัญญานะคะปั่นยอดไว้เลยนะคะเกี่ยวกับการขายการเป็นนายหน้าติดต่อเจรจาสื่อสารหลัง 18 มิถุนายนทำได้เลยนะคะจะดีมากอยากเปลี่ยนแปลงทำอะไรใหม่ๆนะคะหรือจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสกุลเอาฤกษ์เอาชัยอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่ท่านอยากทำนะคะมิถุนทำได้เลยนะคะเอาฤกษ์เอาชัย 18 มิถุนายนหลังวันที่ 18 นะคะจะดีมากๆเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องการงาน 30 มิถุนายนวันเดียวที่ดาวย้ายสองดวงอังคารกับศุกร์สัมพันธ์กันไปไหนไปด้วยนะคะในเรือนปุตตะและลาภะดาวพฤหัสบดีก็จะอยู่ในเรือนลาภะด้วยอาจวางแผนเกี่ยวกับโชคลาภการเงินการงานให้ดีนะคะงานเสถียรมั่นคงเงินก็จะเข้ามารัวๆเลยจำมิถุนความรักคนโสดนะคะเดือนนี้มีคนเข้ามาคุยแต่ก็ยังอยากใช้ชีวิตโสดอยู่อยากสวยอยากทำศัลยกรรมนะคะแล้วก็อยากหล่อด้วยต้องผู้หญิงผู้ชาย สวยต้องมาก่อนหล่อต้องมาก่อนนะคะจังหวะที่ดาวศุกร์กับดาวอังคารมีการปรับเปลี่ยนชีวิตเกิดขึ้นนะคะในช่วงนี้สวัสดีค่ะคุณลูกโชคคงล้วนเข้ามาติดตามนะคะคนมีคู่ เริ่มคิดว่าตอนนี้นะคะคนคนนี้ที่เราคบอยู่ปัจจุบันที่อยู่กันทุกวันนี้นี่แหละคือคู่ของเราเริ่มวางแผนอนาคตร่วมกันการซื้อบ้านซื้อรถสร้างหลักสร้างฐานครอบครัวด้วยกันมีแต่รวยรวยรวยนะคะแล้วก็วางแผนเอาไว้ด้วยว่าจะต้องแต่งงานกับคนคนนี้แน่นอนขอ happy ending เลยนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะขอให้ชาวมิถุนแก้เคล็ดหน่อยนะคะในดวงชะตาของท่าน ในช่วงเดือนมิถุนายน 2566 นี้ถวายเงินชำระหนี้สงฆ์และก็ค่าน้ำค่าไฟ ทำบุญนะคะที่วัดที่ไหนก็ได้ที่ ชาวลัคนาราศีมิถุนสะดวกค่ะหมออ้อยขอฝากคลิป12ราศีในช่อง YouTube ด้วยค่ะมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาทาง TikTok ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมออ้อยด้วยนะคะติดตามชมได้3ช่องทางวันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดหมออ้อยได้ที่ ดู Facebook ค่ะดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วงเวลา 19.00 น. ถึง 20.00 น. 1 ชั่วโมงเท่านั้น ขอ1แชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจหมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสนใจดูดวงส่วนตัวได้ที่ ID punyawat.oil โทร 0988556364 สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านไม่เจ็บไม่จนมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บประสบผลสำเร็จทุกด้านโชคลาภเงินทองเข้ามาไม่ขาดสายสวัสดีค่ะ